สวัสดีครับ ผมมี พนัสง่อนก๋อยตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลอย2โล6 2โล7นะครับ ตัวนี้ก็อายุก็น่าจะได้ประมาณ12 เดือนแล้วนะครับ นี้จับครอบสุ่มไว้นานเลยนะครับยังไม่ได้ เอาออกไปเที่ยวข้างนอกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพนัสกับสามเอี่ยวนะครับ ก็ แม่ไก่เป็นแม่ไก่นำเข้านะครับ แล้วก็ ดูเดือยกำลังสวยเลยนะครับ เดือยกำลัง นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอีกคู่เกิดนะครับ คู่เกิดกัน สวัสดีครับ ตัวนี้คือคู่เกิดตัวอยู่สุ่มข้างๆนะครับ ก็อายุเท่ากันคู่เกิดกันนะครับ ตัวนี้ก็ลอยประมาณ2โล5 2โล6นะครับ เป็นไก่ไม่เตี้ยนะครับ เป็นไก่ลอยสูงนะครับ นี่คือคอกเดียวกันเลยนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับคอกเดียวกันอีกตัว ผมก็ เอา ทำพ่อไว้อยู่ข้างนอกนะครับ คอกเดียวกันอีกตัวทำพ่อเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือคอกเดียวกันอีกตัวนะครับ ที่ผมทำพ่ออยู่ข้างนอก ช่วย พ่อพันธุ์ ผสมพันธุ์นะครับ ตัวนี้ที่ผมทำพ่อนะครับ เพราะว่า ขาเขาเคยหักตั้งแต่เล็กนะครับ ขาเขาเคยหัก ก็ ผมก็ลองเช็คดูนะครับ ลองเช็คดูหลายเที่ยวนะครับ ดูขนหลังไม่มีดูครับ ขนหลังไม่มี ผมเช็คดูแล้วนะครับ ก็เลย เสียดายเขานะครับ ผมก็เลยให้เขา ขึ้น ครับครับ ยศ โอเคนะครับ ต่อจาก รอบที่แล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ มีลูกค้าเข้ามานะครับ หมาที่บ้าน ไล่เห่าเขาก็เลยต้องหยุดก่อนนะครับ นี่นะครับที่ผมทำพ่อนะครับ ดูขนหลังไม่มีนะครับ ขนหลัง ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ ที่ได้ขึ้นเป็น พ่อพันธุ์นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ